คลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับ Toyota Fortunner 3.0 ดีเซลคันด้านหน้านี้เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นขับ 2 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลปี 2014 กับราคา 699,000 บาทนะครับ ได้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆ บางๆ แบบนี้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ตูนเพชรยนต์รถมือ 2 เกรด A นะครับ และสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็อยู่กับ Toyota Fortunner 3.0 ดีเซลคันด้านหน้าที่เห็นนี้เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นรถปี 2014 นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง 2 ล้อนะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ กับราคาเพียง 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ บอกได้เลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อที่จะได้รับรู้ว่ารถที่เพชรยนต์ดียังไงนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ สังเกตดูตั้งแต่กระจกด้านหน้านะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจน สวยๆ แบบนี้เลยครับ ได้เป็นเดิมโรงงานทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ มีราวหลังคามาให้สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็มีกระจก มองมุมข้างมาให้อยู่ด้านซ้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ก็มีจมูกรับลมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยระบายความร้อนภายในห้องเครื่องนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆสีบางๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ตัวไฟหน้านะครับ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ อยู่ในโคมเดียวกับไฟ multi-reflector นะครับ คันนี้ได้เป็นไฟออโต้นะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพกระจังหน้านะครับ ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะครับ ด้านล่างนะครับก็ได้เป็นไฟสปอตไลท์มาให้ครบเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านล่างนะครับ และคันนี้นะครับได้เป็น ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันมาให้ครบๆเลยนะครับ และในส่วนของตัว กันชนหน้านะครับกันชนด้านหน้าก็ยังมีติดตั้งไฟ LED มาให้ตกแต่งมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็มีซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมาให้แล้วแบบนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีดำเงาสำหรับล้อของคันนี้นะครับ ได้เป็นล้อแม็กแอดวานนะครับ เป็นล้อขอบ 22 นะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เป็นล้อเดิมล้อแท้นะครับ เป็นล้อแอดวานนะครับ มาพร้อมยางปี 2021 นะครับ ขนาดล้อ 22 นะครับ ภายใน สังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ เป็นเดิมโรงงานนะครับ ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดด้านข้างนะครับ ก็ได้บันไดมาให้สวยๆแล้วแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับคันนี้ได้เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้ครบๆเลยนะครับ ในส่วนของ ด้านบนนะครับก็มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วทุกบานแบบนี้เลยนะครับมีราวหลังคามาตกแต่งมาให้สวยๆเลยในส่วนของตัวกระจกนะครับสังเกตดูได้เลยทุกบานนะครับย้ำว่าทุกบานมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับมือเปิดประตูได้เป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมเบ้ารองมือสีโครเมียมสภาพยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับสำหรับฝั่งคนขับได้เป็นเบาะที่ปรับด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับสภาพเบาะยังใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่ยุบตัวไม่ทรุดไม่โทรมแต่อย่างใดเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถรับสายโทรศัพท์ได้นะครับปรับระดับเสียงเพลงได้ด้านหน้านะครับก็ได้เป็นหน้าจอนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับเชื่อมต่อกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ขับ2นะครับท่านไหนสนใจนะครับไม่ควรรอช้านะครับรีบติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่ 0641163192 นะครับในส่วนของตัวประตูนะครับก็มีลำโพงนะครับเป็น mini theater มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โครงสร้างด้านในนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยและในส่วนของตัวประตูนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจนะครับว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับจบแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับเราคัดมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดเสาคันบีนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับหัวน็อตเดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับบอกได้เลยว่าเป็นเดิมโรงงานแน่นอนนะครับเราคัดรถคุณภาพเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะครับกระจกนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าทุกบานนะครับมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนครับเป็นกระจกเดิมโรงงานแบบนี้เลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับคันนี้สังเกตดูตั้งแต่แผงประตูนะครับแผงประตูเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแต่อย่างใด ภายในเสาคานบีนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับสภาพเดิมๆโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแต่อย่างใดนะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับปูพรมเป็นพรมกระดุมมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะครับไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดไม่ทรุดไม่โทรมแต่อย่างใด ไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลังเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อหลังนะครับสังเกตดูได้เลยคัสซีสวยๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำแน่นอนในส่วนของล้อหลังนะครับคันนี้ได้เป็นแบบดัมเบรกนะครับเป็นรถขับ2ด้านหลังนะครับตกแต่งสปอยเลอร์มาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีท่อไทเทนะครับเป็นปลายท่อไทเทตกแต่งมาให้สวยๆเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ควรรอช้านะครับรีบติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่ 0641163192 นะครับ กระจกด้านหลังนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ เป็นกระจกแท้โรงงานนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจน นะเปิดไปดูกันต่อในส่วนของประตูด้านหลังนะเปิดประตูขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ประตูหลังนะครับไม่เคยซ่อมแซมแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตเดิมๆโรงงานไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างทุกสัดส่วนที่เดินถ่ายมาแล้วนะครับ ยังไม่มีตรงไหนที่เป็นตำหนิของการซ่อมนะครับ สังเกตดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ มีโลโก้ชัดเจน ในส่วนของตัวกันชนด้านหลังนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหารถไปใช้งานในช่วงปีใหม่นะครับ ขอแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ บอกได้เลยว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับ จบแน่นอนนะครับ ไม่มีรถที่เคยชนหนัก ไม่มีรถที่เคยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ ไม่มีรถที่เคยตัดต่อโครงสร้างมาขายแน่นอนนะครับสำหรับโครงสร้างด้านล่างนะครับ จะให้ดูช่วงล่างกันต่อเลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ระบบนะครับช่วงล่างทุกอย่างนะครับ ยังแน่นๆ ยังสวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ภายในนะครับซอกซุ้มล้อ จะให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าทุกอย่างนะครับย้ำเลยนะครับ ว่าทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รถทุกคันนะครับ เราคัดมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้รถคุณภาพดีไปใช้นะครับ ได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้นะครับ รถทุกคันต้องไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดสังเกตดูในส่วนของประตูด้านซ้ายห้องผู้โดยสารได้เลยนะครับ ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ กระจกมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนทุกบานแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเสาคานบีนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยไม่มีตำหนิของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแน่นอน ไปดูกันต่อในส่วนของประตูด้านหน้านะครับ ฝั่งผู้โดยสารเลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจนะครับ ว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับ จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูด้านหน้าครับเม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ลูกยางประตูสวยๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ กระจกมีโลโก้โตโยต้าชัดเจน ในส่วนของเสาคาน A นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ได้ทุกอย่างเป็นสภาพเดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับ รีบติดต่อเข้ามาผมได้ที่ 064-116-3192 นะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อด้านซ้ายนะครับ บอกได้เลยว่าทุกอย่างนะครับ ย้ำอีกทีว่าทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ได้โครงสร้างเดิม เครื่องเดิม เกียร์เดิมแน่นอนนะครับ รถไม่บอบช้ำนะครับ มีประวัติศูนย์ให้เช็คได้ชัดเจนทุกคัน ไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องของคันนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ ย้ำกันแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจนะครับ ว่ารถที่เพชรยนต์นะครับ ดียังไงนะครับ สังเกตดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านข้างแน่นอนนะครับ หัวน็อตเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักทุกสัดส่วนนะครับ ทุกสัดส่วนย้ำเป็นโครงสร้างเดิมนะไฟหน้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของคานด้านหน้านะครับ ได้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ สังเกตดูได้เลย หัวน็อตทุกอย่างนะครับ รูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านหน้าแต่อย่างใดนะครับ เลขตัวถังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ที่สำคัญรถนะครับที่ซื้อกับเพชรยนต์สามารถตรวจสอบประวัติได้ทุกคันนะครับ ไฟหน้าเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ ได้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันรั่วซึม หรือไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะครับ ได้สภาพรถพร้อมใช้งานระยะยาวแน่นอน ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ สังเกตดูได้เลยหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักจากด้านหน้าแน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบสมบูรณ์ รูสวยๆ คมๆ กลมๆ แบบนี้เลย แผ่นกันความร้อนนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดแต่อย่างใด สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ เจ้า Fortuner ล้อทองตกแต่งสวยงามแบบนี้นะครับ ไม่ควรรอช้ารีบติดต่อเข้ามาหาผมเลยนะครับ 064-116-3192 นะครับ รถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับ และไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ไม่เคย มีการ ชนหนักหรือเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยของการตัดต่อโครงสร้าง และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ